เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame แม้จะล้ม
うつろにまみれた英雄たちが地に落ちる。その輝かしい未来のためのな。黙ってろ、イカレ野郎ども。まだだ。決行はじゅうにん全員揃ってからだ。
まずいな。
心配が先に立ったかい、レイズは。
ブラド。
邪魔はよしてくれよ、プロヒーロー。
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม My Hero Ultra Impact กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ดู title ไปเมื่อกี้ฮะเป็นตัวละครฝั่งวายร้ายที่ชื่อว่า Dabi ครับผม Dabi ถือว่าเป็นตัวละครฝั่งวายร้ายที่เท่มากๆตัวหนึ่งครับผมแล้วก็มีคนชื่นชอบชื่นชมนี่อยู่เยอะเลยนะฮะอัตลักษณ์ของเขาก็คือการใช้ไฟสีน้ำเงินฮะถือว่าเป็นไฟที่ร้อนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผมตอนแรกปล่อยไฟเป็นสีแดงฮะแล้วก็เผาไหม้จนกลายเป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับผมมาแล้วตัวละครที่จะเข้าเกมตัวต่อไปที่คาดเดากันนะฮะก็คือตัวละครตัวนี้เลยฮะ Dabi ครับผม coming soon อย่างนี้นะฮะหลังจากที่รวบรวมข้อมูลมาแล้วนะฮะยังมีฮะตัวละครตัวอื่นเพิ่มมาด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมี memory เพิ่มมาอีก สาม อันครับผมอย่างในรูปเลยฮะตัว ยู อาร์ ก็จะเป็น Dabi ครับผมแล้วก็ยังมีฮะโทมุระ เอส อาร์ ตามมาครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีตัว ยู อาร์ มาแล้วนะครับผมแล้วยังมีฮะการ์ด ยู อาร์ ฮิมิโกะตามมาด้วยครับผมอ่าน่าจะเอาไว้ใช้กับ Dabi นั่นเองครับผมโอ้ยตอนแรกนะครับผมที่มีอยู่ในเกมเนี่ย Dabi จะเป็นตัวละคร เอส อาร์ ครับผมซึ่ง เอส อาร์ ก็ถือว่าเก่งพอสมควรแล้วนะฮะโอ้โหเก่งมากๆเลยก็ว่าได้นะฮะแล้ว ยู อาร์ จะขนาดไหนนั่นเองครับผมมาดูนะฮะรูปลักษณ์ skill นะฮะคร่าวๆอย่างนี้เลยครับผมโอ้โหอย่างเท่ไฟสีน้ำเงินแบบนี้เลยครับผมมาแล้วก็ยังมีนะฮะ เอส อาร์ อย่างโทมุระแบบนี้ครับผมอ่าไว้รอดูนะฮะว่าตัวที่จะเข้าตู้ตัวต่อไปเนี่ยตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นสองตัวนี้จริงหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่ดูกันแล้วนะฮะใครที่เป็นนะฮะโอ้โหชื่นชอบฝั่งวายร้ายนะฮะแล้วก็เล่นทีมวายร้ายนะฮะโอ้โหต้องเก็บเพชรไว้แล้วนะฮะดองไว้เยอะๆนะฮะกับตัวละครอย่าง Dabi ตัวนี้เลยครับผมพลาดไม่ได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับผมโอ้โห เอส อาร์ ก็โหดพออยู่แล้วนะฮะ ยู อาร์ จะขนาดไหนครับผม ใครทำทีมไวไลท์อย่าเพิ่งขายนะครับผมเก็บไว้รอ Dabi สุดเท่ของเราก่อนนะครับผมอ้าวไว้รอดูนะฮะว่าตู้ที่จะเข้าเนี่ยจะเป็น Dabi จริงหรือไม่ครับผมอ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมกันมาจะจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูนะฮะการคาดเดาตัวละครที่จะเข้าตู้เป็นตัวต่อไปครับผมนั่นก็คือฝั่งไวร้ายอย่าง Dabi นั่นเองครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ